สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รับเงินสดโอนเข้าบัญชี ทั้งหมดกี่รายการ ใครได้รับบ้าง บัตรคนจนเฮด้วยหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป ล่าสุดเตรียมแจกสีเด้งรับเงินสดกันได้เลย แจ้งเตือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มีเงินเข้าทั่วไทย ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เรื่องแรกรับเงินแจกสีเด้งให้กับกลุ่มโชคดีรับเงินสดกันได้เลยค่ะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เงินในส่วนนี้ครม.อนุมัติในหลักการไปแล้วสำหรับเงินพิเศษเพิ่มเติมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการจ่ายเพิ่มเติมแบบขั้นบันไดอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าเตรียมจ่ายเงินให้แล้วย้อนหลัง สี่ เดือน ด้วยรายละเอียดผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับ สองร้อย บาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จ่ายย้อนหลัง สี่ เดือน เมษายนถึงกรกฎาคม ดังนั้นจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท จะได้รับตามช่องทางที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ส่วนอีก สอง เดือนที่เหลือในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมก็จะได้รับเป็นรายเดือน เงินในส่วนนี้ก็คาดการณ์ว่าจะจ่ายได้ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ แต่จะเป็นวันไหนอย่างไรก็ติดข่าวสารในเรื่องนี้กันไว้นะคะและแจ้งเตือนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับเงินกันวันนี้นะคะ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถือบัตรคนจนวันนี้มีเงินเข้าบัตร ใครที่ถือบัตร สองร้อย บาทได้รับ ห้าสิบ บาท ใครที่ถือบัตร สามร้อย บาทได้รับ หนึ่งร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้ ทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยว่า เดือนสิงหาคมรอลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ